ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงของท่านนะครับ ใครที่สนใจที่จะเสริมดวงชะตาชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงินความรักนะครับ อาจารย์ภู่ครับจะมีแผ่นมงคลชะตาชีวิตครับ ซึ่งบรรจุเรื่องของดวงของท่านนะครับ วันเดือนปีเวลาเกิดของท่านนะครับ ให้เทวดาคุ้มครองดวงของท่านนะครับ นอกจากนั้นแล้วแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ ยังมีตำแหน่งดาวที่เป็นตำแหน่งดีในหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเกษตราธิบดี มหาจักรมหาอุดราชาโชค เพื่อเสริมดวงของท่านนะครับ ใครที่สนใจที่จะเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ สามารถที่จะสอบถามได้ที่ ไลน์ แอส ไอ horomaster นะครับ เพียงแผ่นละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับ คนที่เกิดนักษัตรมะเส็งนะครับ ประจำช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ คนที่เกิดนักษัตรนะฮะนี้นะฮะถือว่าเป็นช่วงที่ต้องระวังไว้นิดนึงครับ ระวังเรื่องเกี่ยวกับอะไรสุขภาพร่างกายนะฮะเป็นสิ่งสำคัญเลยครับ คนที่เกิดนักษัตรนี้เนี่ยมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการเจ็บป่วยนะฮะนี่คือส่วนที่หนึ่งครับ หรือส่วนที่สองถ้าทายในมุมดีล่ะนะฮะ นักษัตรนี้เนี่ยอาจจะแปลว่ามีจุดในเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางนะเดินทางข้ามจังหวัดนะเดินทางไปต่างประเทศนะฮะตรงจุดนี้ก็ได้หลายประเทศนะฮะเปิดพื้นที่นะให้กับประเทศไทยบางพื้นที่บางบางประเทศนั้นนะฮะไม่กักตัวแล้วนะยกตัวอย่างเช่นในช่วงที่อัดคลิปอยู่ขณะนี้นะฮะบางรัฐของสหรัฐอเมริกาใช่ไหมฉีดครบสองเข็มก็ปล่อยผ่านนะอังกฤษนะก็ปล่อยปล่อยผ่านเยอรมันปล่อยผ่านอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นหลายเรื่องหลายราวในเรื่องเกี่ยวกับการติดขัดเรื่องเกี่ยวกับการกักตัวอะไรแบบนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นมุมที่ลดน้อยถอยลงและเปิดโอกาสให้กับคนที่เกิดนักษัตรนี้นะที่จะต้องเดินทางไปทำงานไปเจอญาติพี่น้องไปเจอสามีภรรยาต่างประเทศนะฮะมีโอกาสนะที่ดีในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะฮะเป็นต้นไปนะครับผมตามนี้นะแต่อย่างที่บอกอะระวังสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับเรื่องของนะการงานเป็นยังไงบ้างนะครับการงานในหลักโหราศาสตร์แล้วยังมีมุมของความกดดันอยู่ในช่วงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันก็มีอยู่สองทางเลือกคือหนึ่งนะลุยกับปัญหาต่อไปอย่างเหน็ดเหนื่อยนะฮะหรือสองถอยก่อนถอยมาพักก่อนนะบางคนบอกอาจารย์ถอยยังไงบ้างอ่ะถ้าคุณทำงานประจำช่วงนี้เป็นช่วงปลายปีนะวันหยุดพักร้อนยังมีอยู่ใช่ไหมถ้ามีอยู่ก็พักร้อนซะบ้างจะเป็นการดีในช่วงปัจจุบันนี้นะอย่าไปเครียดอย่าไปกดดันมากจนเกินไปเฮฮาปาจิงโกะบ้างนี่คือความหมายตามนี้ส่วนใครบอกอาจารย์เจ้าของธุรกิจส่วนตัวเครียดเหลือเกินนะก็เหมือนกันนะจังหวะตอนนี้ต้องหา วิธีการของการเปลี่ยนแปลงอารมณ์โดยการไปท่องเที่ยวนะเมื่อใดก็ตามทีที่คุณไปท่องเที่ยวเดินทางนะฮะมันหลังจากกลับมาปุ๊บเนี่ยสมองมันปลอดโปร่งนะนะมันก็ทำให้คุณนั้นสามารถที่จะคิดอะไรได้ดีขึ้นมากกว่าเดิมมากกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับผมตามนี้นะเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะหนึ่งเสียเงินกับสุขภาพหลักๆสองเสียเงินกับการเดินทางท่องเที่ยวเฮฮาปาจิงโกะอย่างที่อาจารย์บอกนะก็เป็นการดีนะเพราะฉะนั้นแปลว่าไอ้พื้นฐานดวงชะตาชีวิตนะครับในหลักของโหราศาสตร์แล้วนะช่วงนี้เนี่ยเสียนะกับสุขภาพคงจะไม่โอเคแต่ถ้าเสียกับสุขภาพแบบตรวจร่างกายเออเดี๋ยวนี้ไปทำซะแก้ดวงหรือสองเสียไปกับการเดินทางนะไปพักโรงแรมนะนะเราเที่ยวด้วยกันนะของรัฐบาลนะโปรโมทกันนิดนึงนะ ใช้บ้างนะไหนๆเขาให้มาแล้วก็ไปเที่ยวบ้างอย่างเงี้ยเป็นการดีอย่าไปขมักเขม้นหรืออยู่กับสิ่งที่เครียดมากจนเกินไปนะฮะตามนั้นนะครับส่วนเรื่องเกี่ยวกับชีวิตคู่ล่ะ ช่วงนี้เป็นอย่างไรนะตัวแทนเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองของคุณนั้นเนี่ยณขณะนี้มันโคจรอยู่ในเรื่องคู่ศัตรูกัน คู่จุกจิกกันวิวาทะกันนะบางสิ่งบางอย่างปุ๊บเนี่ยอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมอยู่ในบ้านแบบเดิมๆอยู่ในสถานการณ์แบบเดิมๆมันเครียดนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้ามีแฟนอยู่นะฮะปรับความเข้าใจกันนะพาไปเที่ยวทั้งครอบครัวได้เป็นการดีส่วนใครเป็นโสดนะโสดต่อไปอย่าเพิ่งไปจีบใครเพราะว่าในช่วงปัจจุบันนี้การจีบใครการมีคู่ครองจะสร้างความเวียนหัวสร้างความฉงนสร้างความปวดหัวให้กับคุณได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นโสดต่อไปดีนะฮะจะเป็นการดีจะเพิ่งไปจีบใครเลยแล้วกันนะฮะตามนี้เนาะเอาละนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะฮะใครที่อยากที่จะ รู้ดวงนะเป็นการส่วนตัวกับผมอาจารย์ภู่นัดหมายอาจารย์ภู่ได้ที่ ไลน์ นะ แอท ไซน์ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ